สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ ทีมงานพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมติดตามทางอีกหนึ่งช่องทางคือทาง Facebook ของไสวชายพรมครับมือนี้ครับ ทาง Facebook มือนี้ไลฟ์สดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าทาง YouTube นะครับเนาะผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยก็ทำคลิปสั้นเอาไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางของพระธุดงค์จากถ้ำ ครับมือนี้นะครับเนาะ อย่างว่าของเพิ่น สิได้ทึ่งล่างทึ่งบนวอสิได้ทั้งสามตัวสองตัวบอ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่อง ทำขึ้นเป็นสื่อกลางนะครับเด้อเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัดขัดกระพานครับคันมักคันชอบก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามา ทาง ชมทางคลิปทางช่อง YouTube นะครับทาง Facebook กับ เอฟ ซี ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ใส่มือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปนะครับเนาะหัวมีมือซี่ขึ้นครับคนละหนึ่งครั้งครับ เอฟ ซี ครับผม ขออย่าลืมแชร์นะครับเด้อแชร์ให้กับทีมงานของพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี กับปู่เฒ่าพารวยกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ครับ เอฟ ซี ครับตามแนวทางของพระธุดงค์นะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับผม พอดี ปูเพิ่นก็นั่งขารออยู่นะครับ เอฟ ซี ครับไปเข้าไปหาเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังครับ ว่างวดที่แล้ว ของเพิ่น เข่าบ่นะครับเนาะ เลขบ่มักบ่ชอบของเพิ่นบางทีก็สิเข่าด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่นอยู่พอดีครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
สี่สี่พี่น้อง ฟันล่าง สี่สี่ฟันล่างออกบน
เฮ็ดได้ลางอย่างเดียวเนาะ
โอ้ครับ
บัดนี้เขาเลยว่าอั่น บัวเอาอันบนน้ำจะหาสิบแนวนะ บัดนี้ ลูกชายก็เลย
ครับ
ซื้อให้ เห็นเบิ่งเงินบัญชี
อืม
เห็นมันโอนเขาหมื่น กับพันสองพัน
อ่า
เอ้า กูคือยังเอาไปมันตั้งว่าสามพันมันคือเอามาให้กูหน่อยเดียวนะ
ที่ดอยที่เก่าเตี้ย
เออ
ที่บ่ได้หลายเก่าเตี้ย
โอ้
โอ้
มันซื้อซื้อเรียก ว่าว่าซื้อ บนซื้อล่างเกียเพราะว่ามันเลข เลขมันสิมา มาล่างก็มีแต่ล่างบนก็มีแต่บนนะ บนก็ออก ออกอยู่ แต่ว่ามันอยู่ต้นต้นหนาคือทั้งก้นอันสองสองหานั่น
โอ้ โอ้
มีว่าสองสองหาอยู่นั่น
นี่ครับสองสองหา
อืม
เออนั่นแหละ
อืม
เลขสามตัว
ครับโอ้
ครับผม
โอ้
เอา
ยเงือบมึงแล้วอันนี้
มาตาม
อืม
ต่อพี่น้องเนาะซีซีถือกันทางด้าน
อืม ครับ
พันพื้นเลย ลูกศิษย์ลูกหาย่างบ่ได้ได้หลายไปได้กับปู
เอออยู่กรุงเทพเขาได้สี่หาหมื่น
โอ
โอ้้
เอาพี่น้อง เป็นสูตรฟันล่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูว่าให้กัดบนไว้น้ำแนวสั่นเด้เขาเต็มเต็มครับ
อืม
โอ้เด็กหน่อยคู่นี่พี่น้องนี่ มิตรเลขเป่าเรียกว่าหันเนาะ
แม่นครับ
มาจริงๆครับผม
งวดนี้กับงวดนี้กับมาเป่าอีกเด้งวดเนี่ยื
อ ม
เป่าแล้วต่อเป่าแล้วคู่อีก
ครับ
เพราะว่ามันหกหกเดี๋ยวก็ มีขีดตั้งแต่ห้าห้า
อืม อืม
อืม
แปดแปด
ครับโอ้
ได้สามตัว
งวดนี่
อืมงวดนั้นหันได้หาพอดี
อ่า ตอนงวดนี้หน่อยแล้วก็ โอ้ โอ้ยังบ่ได้ก็สามหมื่นสี่หมื่น
ว่าที่
อ่า
ฟันนั่น เลขสามตัว
อ่า
บัดมันมันหนาขึ้นหลังเสน่ห์เบิ้งว่าคัก
<laughs> โอ้เอาพี่น้องปูก็ได้อยึดตัวกันปะ
โอ้ย ได้อยู่
อ่า
หมื่นสอง
นานพี่น้อง้
โอ
อ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อืม
อ่า ผู้เจ้าของสูตรได้แล้วพี่น้องตะกี้สุเทียพิตาลูกศิษย์ลูกค้าได้
เออ
<laughs> อ่า
เขาก็ดีกว่ามาให้อยู่แล้วอ่ะ
เออ โอ
โอ้ครับผม้อืม
ก็สิได้กันทั่วหน้าอยู่เนาะปูเนาะ ปาดโทษปาดโทษ
เด็กหน่อยอยู่จันเขา
อืม
ได้แปดแสนหัวเนาะ
โอ
ป๊าด้ ได้ตัวนี้ซี่ซี่ดิ
ซีซีเนี่ยเขาซื้อทั้งบนทั้งล่าง จะ
โอ
จะของว่าซื้อเนาะ
้
อืม
ว่าซื้อคือเขาเขาเขาเล่นเลข ไอ้บนล่างแล้วก็ ไอ้ สี่สามแล้วก็ไอ้ สี่ห้า เขากันกันไว้เขาลัดไว้เหมือนไหม
เออ
อื
โอ้ จะคว้างเลยค่าตะยันเหมือนนั่น
ม
<laughs> บ่ได้หรอก
เออ เออเออ
เอาตัว
เอาพ่อได้ฟังเนาะปูเนาะ
ตัว อืมเอาตัวเจ้าของเฮ็ดได้แหละ
อ่าเจ้าของ วัตถุลูกศิษย์ลูกหาถือก็ได้ที่เก่าล่ะปู
อืมก็ได้อยู่
อ
ก็ได้ใส่
ืม อืมโอ้
มื้อนั้นซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดอันนั่นแหล้วให้เขาเจ้าไปซื้ออิหยังปันกันกิน
วันนี้ปูจะฟันสามตัวได้บ่นี่เน้นสามตัวได้บ่นี่
อืมสามตัวคือว่าสิ คือว่าสิบ่รอด
หืม
คือว่าสิบ่รอด
นี่บ่ม่อมแท้
ว่า อืม ตั้งแต่สองตัวเฮ็ด เฮ็ดได้สามสูตรมันก็ยังมาแปดห้าอีกเนี่ย
โอ้
มาแปดห้าตัว สามตัวสามตัว
อืม อื
สามตัวสองหาง
ม
อืม
อืม
มัน มันมาแบบแรกก็สร้างเอา
อืม
แก่ที่นั่น เอาไว้ ถือว่าถือกระสร้างงวนมัน
โอ้ที่เนี่ย
แต่ว่ามันก็ว่าใครพลาดจังเสียเลยล่ะ
อืม
เฮ้ย นี่งวดนี้ แต่ของเฮ็ดได้ไปได้น้ำเขา
เออ
เขาเขาคุ้มเสน่ห์เขาว่า
เออ
เออ
หลวงพ่อซื้อบนน้ำจักหาจักสิบแม่วะนะ
เออ
เออ
เอากูคือเฮ็ดได้ราง
เออ
มาสิมาบนเอามันมาบนเดียวนะแล้วนะว่า
อ่ะ โอ
เออ้
เป็นสูตร
การเขียนเขียนเอานี้ไอ้ซื้อเอาเนี้ยบน เอา สัวได้สัวเสียเนาะ
อืม
อืมเลยซื้อน้ำเขา
เออ
ว่าสัวได้สัวเสียบนนี้แล้วนี่
เออ
เลขเลขบ่ได้กลับดอกติ
บุ อืมบนว่านั่นนี่
โอ้อันอันนี้คืองวดที่ผ่านมา
อ่า
แม่น
อืมครับผม อ่าอันนี้งวดที่ผ่านมาด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม มีสี่สี่ห้าห้าสองสอง
เอาเลข เลขบ่ต้องกลับนะปูเนาะ
เลขบ่ต้องกลับ
อืมเรียกบ่ได้กลับ
อื ม
มีแต่มันผิดหรอกแต่ว่า ล่างเป็นบนต้องเราว่างั้น
อ่า
อ่างวดที่ผ่านมาหลักฐานยืนยันครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม หาสามตัวมาได้จังได
เออ เอาเป็นสูตรนะปูเนาะ
เออสองสองห้า
มันมันเอาเอาเอาน้ำสูตรเด้
เออ
โอ
สี่สี่ห้าห้าสองสอง
อืม
้
หนึ่งหนึ่งครับอยู่ที่ครับ
อืม
มีตั้งแต่ท่านเข่าพอดีบัดซี่ซี่บัดนี้โอ้ยเนาะ
อ่า
อืม
อืม
ไอ้ สองสองหา
เออ
ก็เข้าลอตเตอรี่เด้
อ่ะ
เออ
โอ
เอ้อเลขนา
เรียกหน้าคือเรียกหลังแต่ว่า
เออเลขนา
มันของลอตเตอรี่น่ะ
ครับผม
ครับผม
อืม
อืมอืม
คือว่าเอ้า นั่นสิเนาะว่ะ
อืม มีโอกาสเป็นไปได้เบิดนะ
อืม
ครับผม
บัดนี้ไป ลอตเตอรี่มัน มาบัดบ่มี
เออ
อ่าครับ
บัดมีแต่หนึ่งหนึ่งก็เลยเอาหนึ่งหนึ่ง
ครับอืม
อ่า
หนึ่งหนึ่งเอาสามตัวเลย บัดออกมา ห้าศูนย์สี่สี่อยู่นะโอ้ย
<laughs>
โอ้แต่ว่างวดนี้หนี้บ่บ่แม่นบ่ปัว
เออ
บ่บ่
คือสูตรเฮ็ดจังไดก็ได้มาก็คืออ่าแปดห้า
อืม แถมแถมโค้งสุดท้ายอีกต่างหากแล้วหั่น
เฮ้อ
เออ
โค้งสุดท้ายอีกต่างหากแล้วหั่น
เด้
เออ
โอ้
ไอ้เฒ่าใจบุญเอาไปอ่ะ
อ่า
อืมครับผมอืมอืม
ครับผม
อืม
โอ
เงี้ย้เชื่อสนุก
อ่า
อ่า ปั้นขาดขาดได้พี่น้อง
อืม ว่าโอ้ย อืมมันสิไล่เลย
เออ
ผมบอกว่ามันคันมันบ่มากก็ดีใครอยู่ดีอันนี้มันมาอยู่มันเป็นบนเนี่ย
เออ แต่ว่าต้องกันไว้นะคือมีล่างก็ต้องเป็นบนแล้วเนาะ
อืม เขาเจ้าเขาเจ้ากันมันใครอยู่
ครับอืม
พอเลี้ยงปูบ่กันอันนี้ก็คันเขาบ่คุ้มก็บ่เอาเดี๋ยวนี้
เออ เออ
เขาคุ้มเอาเอาจักสิบจักหาเนี่ยปูอยู่หั่นน่ะ
ครับอืม
เขาเรียกว่า บอกกันทางบ้านนั้นเอาอัน ใส่อันบนให้จัก หาจักสิบแนวดอกใครอยู่มันเอาให้ร้อย
อ่า
เออ
ตัววงกลมก็คือสองแปดห้า
เนี่ย
อ่าได้พี่น้องเด้อสำหรับวันนี้
ครับ
กูว่า
อืม
สามตัวมีโอกาสมากๆเลยสำหรับวันนี้พี่น้อง
อืม
ทางล้อคงอุทัย
อ่า
ไอ้คงอุทัยนั่น
ครับ อืม
สำคัญตอนนี้คงอุทัย
โอ้ต้องต้องรอโค้งสุดท้ายทีหนึ่งเนาะปูเนาะ
ตัวสุดท้าย
อืม
ครับมาโค้งสุดท้ายทีหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม
อันนี้ก็เข้าคงอุทัยเนาะ
อ่า
ไปเขียน